สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์นะครับ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์อียิปต์เนี่ยก็คงจะนึกถึงพีระมิด ฟาโรห์หรือจักรพรรดิของอียิปต์ของชนชาติอียิปต์หรือจะคิดถึงมอมมี่ที่ว่าเป็นการห่อศพของชาวอียิปต์ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ซึ่งอารยธรรมอียิปต์เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนว่า มีมานานมากแล้วนะครับผมก่อนที่จะเกิดคริสตศักราชที่ว่าเป็นปีบอกเวลาที่ว่าเป็นปีบอกเวลาโลกซะอีกนะครับผมโดยเจ้าอารยธรรมอียิปต์เนี่ยนะครับผมเกิดเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีก่อนคริสตศักราชถึง สามร้อย กว่าปีก่อน ก่อนคริสตศักราชนะครับโดยวันนี้มิสเตอร์ชาร์คหรือฉลามเล่าเรื่องหรือฉลามก็ได้นะครับโดยวันนี้รายการมิสเตอร์ชาร์คเล่าเรื่องหรือรายการฉลามเล่าเรื่อง และผมฉลามหรือมิสเตอร์ชาร์คผู้ดำเนินรายการจะพาคุณผู้ชมบุกไปยังดินแดนอียิปต์ว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนไปดูคลิปก็กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยไปกันเลยครับ วันนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องบอกก่อนก็คืออารยธรรมอียิปต์เนี่ยก่อกำเนิดที่ทวีปแอฟริกานะครับ โดยทวีปแอฟริกาเนี่ยก็เป็นทวีปหนึ่งที่ใหญ่ของโลกนะครับ แต่ก็ไม่เท่าแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าเอเชีย ทวีปแอฟริกาก็มีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งที่ว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียกว่าแม่น้ำไนล์นะครับผม โดยแม่น้ำไนล์ก็คือเป็นแม่น้ำที่เลี้ยงเหล่าเหล่าอะไรนะเหล่าชนชาติอียิปต์มาตั้งแต่สมัยที่เริ่มอารยธรรมเริ่มที่เริ่มอารยธรรมเริ่มชนชาติเลยนะครับ โดยแม่น้ำไนล์เนี่ยนะครับผมก็จะมีการที่ว่ามีชนเผ่าต่างๆนะครับผมที่ว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวอียิปต์นะครับผมมาตั้งรกรากนะครับผมโดยชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยปลายยุคหินใหม่นะครับ โดยชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยตั้งตั้งตั้งบ้านเรือนตั้งอาณาจักรอยู่ตรงริมริมแม่น้ำไนล์นะครับผมโดยใช้ประโยชน์จากแม่น้ำไนล์มาใช้ดำรงชีวิต ใช้อาบน้ำใช้ดื่มกินอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมใช้ทำนาด้วยเนาะเอ้ยสมัยแต่ว่าแถวนั้นคงทำนาไม่ได้เพราะมันแห้งแล้งนะครับเพราะคือชื่อว่าทวีปแอฟริกาก็ต้องแห้งแล้งนะครับด้วยแม่น้ำไนล์เนี่ยเวลาน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีตะกอนนะครับผมที่ว่าหลังจากที่แม่น้ำไนล์กลับไปอยู่ในที่ของมันเนี่ยตะกอนตรงนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับผมโดยชาวอียิปต์ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างสุขสบายนะครับผมเพราะว่ามีแม่น้ำไนล์คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของชนชาติอียิปต์นะครับอารยธรรมอียิปต์นะครับผมมันรวมมาเป็นอาณาจักรได้ยังไงนะครับผมมันรวมมาเป็นอาณาจักรได้อย่างไรมาเริ่มจากชายคนนี้ครับที่ชื่อว่ามีเลียสนะครับผมมีเลียสคือชายชนชาติอียิปต์ที่เป็นจักรพรรดิหรือสมเด็จหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์แรกของอียิปต์โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์แรกของอียิปต์หรือพระมหากษัตริย์องค์แรกของอียิปต์ก็คือชายคนนี้แหละครับชื่อว่ามีเลียสตั้งตัวเป็นจักรพรรดิหรือฟาโรห์ของอียิปต์โดยเขาได้ทำการรวบรวมอำนาจของอียิปต์มาอยู่ใต้การปกครองของเขาและเขา ก็ได้ทำการตั้งเมืองสำคัญที่เมืองอะไรสักอย่าง เอ็ม เอ็ม อะไรน่ะ เมืองอะไรนะ เมืองสำคัญของอียิปต์หนมชื่อว่าเมือง มิสทานเปล่าจำไม่ได้ละหนมผมก็ เวลาผมสืบข้อมูลในอินเทอร์เน็ตผมก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างหนมเป็นคนขี้ลืมง่ายๆแหละแต่ก็พอจำได้แค่นี้ก็ดีละก็คือเมืองสำคัญของอียิปต์ที่มิเลียสหรือพระเจ้าอยู่หัว องค์แรกของอียิปต์เขาไปตั้งตรงที่ว่าเป็นเมืองสำคัญของอียิปต์สมัยแรกๆเริ่มอารยธรรมอียิปต์เริ่มอาณาจักรอียิปต์เนี่ยมันเป็นเมืองที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันจะขึ้นต้นด้วย E เดี๋ยวมันจะขึ้นต้นด้วยตัว M นะครับมันชื่อว่ามิสเทียนอะไรสักอย่างเนี่ยเมืองมิสเทียนนะครับผมโดยอารยธรรมอียิปต์เนี่ยนะครับผมก็จะกินเวลานานมากนะครับผมอารยธรรมอียิปต์เนี่ยนะครับผมมีประมาณสามสิบสามราชวงศ์แล้วก็มีกษัตริย์หลายพระองค์มากผมคงไล่ทีเดียวทุกพระองค์ทุกราชวงศ์ในอียิปต์ในคลิปนี้ไม่ทันนะครับผมแต่ว่าใครอยากให้ผมทำต่อก็กดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ไม่ทำต่อนะครับตอนนั้นนะครับผมประวัติศาสตร์อียิปต์เนี่ยนะผมก็มีมัมมี่ตัวแรกนะผมซึ่งมัมมี่ตัวแรกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าของอียิปต์นะครับผมแต่พอ หลายร้อยปีผ่านไปก็จะเป็นเปลี่ยนไปอีกเทพเจ้าหนึ่งที่แข็งแกร่งกว่าเทพเจ้าของอียิปต์ นะครับผมชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วก็ตัวอักษรของอียิปต์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะผมชื่อว่าไฮโดรกลิฟนะครับผมเป็นอักษรที่เขียนขึ้นมาเป็นอักษรที่ชาวอียิปต์สร้างขึ้นมาเพื่อบันทึกความเชื่อของพวกเขานะครับผม โดย เจ้าอักษรไฮโดรกลิฟตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ใช่อักษรของอียิปต์อันเดียวนะผมมันจะมีอีกอักษรหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว D ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อักษรอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแต่ที่แน่ชาวอียิปต์เนี่ยเชื่อว่าจักรพรรดิหรือพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์ของพวกเขาเวลาท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วท่านจะท่านจะเกิดไปเป็นเทพเจ้าแล้วก็คือ ก็คือฟาโรห์นั่นแหละซึ่งฟาโรห์เนี่ยเวลาเสียชีวิตไปหรือว่าเวลาสิ้นพระชนม์ไปเนี่ย ก็จะมีการที่ว่า เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าเอ่อสิ้นพระชนม์ไปแล้วก็จะกลายเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเทพเจ้าเนาะเทพเจ้าเพราะว่าเขาเชื่อว่าฟาโรห์หรือจักรพรรดิของอียิปต์ทุกคนเนี่ยนะครับผมมีมีคือชาติก่อนที่จะเกิดมาเป็นจักรพรรดิของอียิปต์หรือพระเจ้าอยู่หัว ของอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเทพเจ้ามาก่อนแล้วกลับมาเกิดก็คือส่งลงมาจากเอ่อลงมาจากสวรรค์ในความเชื่อของเขาแล้วเกิดเป็นฟาโรห์อ่ะแล้วเวลากษัตริย์ของอียิปต์ตายก็ต้องถูกนำไปพันเป็นกระดาษเรียกว่ามอมมี่นะผมซึ่งมอมมี่เนี่ยก็ก็อยู่ในสุสานของอียิปต์ที่เขาเรียกว่าพีระมิดนะครับผมพีระมิดตอนแรกเนี่ยมันจะมันจะเป็นแบบฐานเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆแบบมีการเจาะรูแล้วใส่ฐานเข้าไปนะครับผมก่อนที่จะค่อยๆปรับรูปหลายๆร้อยปีผ่านไปหลายปีหลายสิบปีหลายร้อยปีผ่านไปหลายหลายร้อยปีผ่านไปเกือบพันปีมั้งไม่รู้เหมือนกันมันก็จะพีระมิดมันก็ค่อยวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนแบบเป็นรูปทรงที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมด้วยพีระมิดนะครับผมก็จะ
ได้กุญแจรถมา ไม่กล้า
ก็จะเป็นที่เก็บฟาโรห์สุสานศพของฟาโรห์นะครับผม ให้ไม่มีใครมารบกวนใครที่ว่าไปขโมยของของฟาโรห์ก็ก็จะเจอกับคำสาปที่นักบวชของอียิปต์เนี่ยเขาได้สลักเอาไว้นะครับผมอ่ะวันนี้ผมมีอีกเรื่องนึงแถมเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ เรื่องของอียิปต์ก็จบประมาณนี้เนาะ ประวัติศาสตร์อียิปต์นะครับผมก็คือได้มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งนะครับผมชื่อว่าเจ้าหญิงอเมนราเป็นชาวอียิปต์นี่แหละเป็นชนชั้นสูงเลยเรียกว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ของอียิปต์ท่านเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่ค่อนข้างมีนิสัยโหดร้ายชอบทรมานคนเป็น ชีวิตจิตใจชอบการทรมานคนเป็นงานอดิเรกเมื่อท่านเสียชีวิตลง ศพของท่านได้ถูกบรรจุลงใน ในหีบศพและถูกพันเป็นมอมมี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic ได้เก็บศพของท่านไปไว้บนเรือด้วยโดยที่ว่ามีการแอบลักลอบขนศพของท่านขึ้นเรือเรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic นะครับผมได้แล่นไปที่ มหาสมุทรแห่งหนึ่งนะครับที่มีภูเขาน้ำแข็งนั่นแหละจนในที่สุดนะครับผมคำสาปของเจ้าหญิงอเมนราเนี่ยที่มีเทพเจ้าดูแลอยู่เนี่ยก็ได้ทำให้เรือก็เลยทำให้เรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic จมลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับผมโดยศพของเจ้าหญิงอเมนราเนี่ยก็ถูกจมไปกับพร้อมกับเรือแล้วก็ถูกเก็บกู้แล้วก็ถูกส่งต่อไปอีกหนม ถูกส่งต่อไปอีกเรื่อยๆจนถึงมือของคนที่สั่งซื้อเอ่อสั่งซื้อเอ่อหลุมศพนี้แต่ก็เกิดอาถรรพ์คำสาปจนต้องส่งกลับไปและในที่สุดเรือที่ได้ทำการจะเอาศพของเจ้าหญิงอเมรา และเรือที่จะขนส่งศพของเจ้าหญิงอเมรากับอียิปต์ก็จมไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นหลุมศพของเจ้าหญิงอเมราอีกเลยสวัสดีครับ